สำหรับวันนี้นะครับก็พาช้าง มารับงานแสดง จาก เคซี.แดนซ์สตูดิโอ นะครับ พามาแสดงที่บริษัท LLIT นะครับ LLIT อยู่ที่ศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ ช้างของเรา เป็นญาติกันเองอยู่ที่ บ้านของ Kruchay นะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อช้างได้นะครับ ช้างสามารถไปแห่ขบวนขันหมากก็ได้ สามารถ แห่ขบวน อะไรนะ ขบวนแห่บวชก็ได้ หรือว่าจะไปแสดงโชว์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปเป็น จับริบบิ้น แล้วก็ เป็นการเปิดตัวบริษัทต่างๆก็ได้นะครับ เรารับงานทั่วประเทศ ถ้ายังไงสนใจติดต่อมาได้นะครับ เบอร์โทร 085 277 4994 และ 0909283347 นะครับ ถ้าอยู่พัทยายิ่งง่ายกว่านะครับ เพราะว่าบ้าน Kruchay ก็อยู่ที่พัทยาก็มีที่หนึ่งนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับไหนดูช้างแสนรู้ไหนช้างทำท่าสวัสดีให้ดูหน่อย ช้างทำท่าสวัสดีให้ดูหน่อย โชว์ใส่กล้องหน่อย สวัสดี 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 สวัสดีใส่กล้องหน่อย สวัสดี สวัสดี อ่ะเอาใหม่นะครับ สวัสดี โอเค ช้างสวัสดี สวัสดีนะครับ โอเคครับ